ใบเตยร้องเพลงแก้บนตามคำสัญญา หลังออกจากเรือนจำกลับบ้านมากอดลูก 22 พฤศจิกายน 2566 หลังจากที่นักร้องสาวใบเตยสุธีวันได้ถูกศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีน้องชายลุกชาญวิทย์พร้อมกับทนายได้ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวในครั้งนี้ ไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยล่าสุดค่ะลุกได้มีการโพสต์ภาพร่วมเฟรมใบเตยและน้องเวทมนต์พร้อมระบุข้อความว่าพาพี่เตยมาหาพระนางเรือล่มที่วัดกู้ ขอบคุณที่ทำให้คำอธิษฐานของลูกเป็นจริง วันนี้ลูกพาพี่เตยมาร้องเพลงให้แม่ฟังตามคำสัญญาแล้ว ขอให้นับจากนี้ชีวิตครอบครัวของลูกมีแต่สิ่งดีๆด้วยเถิดปลอจากใจคนไม่เคยเชื่อหมอดูไม่มูเลย รอบนี้กลายเป็นศรัทธาไปเลย ฮึบสู้ทุกทางอย่างที่สุดและภาพของน้องเวทมนต์ที่ยกมือไหว้พระได้สวยมาก คอยอยู่ข้างๆ และทำตามแม่ใบเตย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ